ตอนล่างภาคกลางตอนบนพิจิตรกับพิษณุโลกเนี่ยโยมเขารับโหนะเสียงดังแล้ว
เดี๋ยวนะ
เออ
เดี๋ยวตั้งท่าใหม่ก่อนนะ
นั่นนี่
อาจจะมายงโยกยกเดี๋ยวหัวจะจะหน้าทิ่มลงไป
เอา อีสานน่ะเขาต้องนั่งแบบนี้เขาจะโห่ได้เห็นไหมสารพันน่ะไม่ใหญ่แล้วแมนบอซุ่มสารพันเขานั่งยังสี่ตัว
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ขยับอย่างนี้
ที่
เพิ่ง
ทับ
ที่
รู้
ส้น
ขยับที่ขยับอย่างนั้นนะไม่ไม่ใช่เพราะอะไรนะอาจารย์
ทำไม
แพมเพิร์สมันรัดอยู่
ไม่ใช่หรอก
เอาไม่ใช่เหรอ
เออเออ
คนแก่
ครับ
เขาเรียก ท้องไส้ไม่ค่อยดี
เออเออ
ต้องนั่งทับส้น เดี๋ยวลมมันออก
เอาลองฟังใหม่ลองฟังใหม่
อ้าวโหเหรอ
ครับ
แบบคนภาคกลางใช่ไหม
ครับ
ทำเป็นเพราะว่าผมก็เรียนภาษาไทยคือกัน
นั่นแน่
เอางั้นนิมนต์ครับ
ไม่ออกรับ
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ของผมอะถ้าโหปั๊บเขารับผมให้สามตัวเขาแล้วนะโหแล้วจะให้อะไรเขาบ้างอย่าแย่งผมนะ
อ่า
สามตัวโยมเอาไปเลยถ้าท่านโหกันสององค์เนี่ย
อ๋อสามตัว
ครับ
อ่ะอาจารย์อาจารย์
อันนี้อันนี้ให้สิบตัวเลย
อ่ะ
ที่วัดหมาคลอดลูกสิบตัว
โอ้ย
เฮ้ยเขามีเขามีแต่ให้รางวัลให้
แล้วก็นึกว่าให้หวย
เอา
อะไรโยม
ของขลังก็มี
อะไรครับ
ไก่น้อย
อืม
เออเอาจะโหแล้วนะโยมนะ
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ออกเอ้ยซุ่มนั่ง อายุหลายๆอยู่หันเพราะว่าเท่าหรอก ห้องแห้งๆเด้อให้น้ำหมากฟุ้งกระจายแล้วเด้อแม่เด้อ
แม่ขาย
สู่เพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
ขายหมากปั๊บเลยบอกกันนะ
ยิ้วทำไม
อ้าว
อันนี้โหแบบจินตลาไม่โหแบบคนไทยก็แล้วกัน
อ๋อเอากระ
เฮ้ยไม่โหไวจังอะ
เขาเขา
หูผ้าเขาอะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาผมโหนะโห นี่โหแบบคิดนีอ่ะ
เป็นไงอะ
โห ยิ้วแล้วอ่ะ
เอาอันนี้ผ้าขาว
เออ
ภาคภาคอีสานเขาจะเป็นวัฒนธรรมแบบระเบียบเรียบร้อยไม่ค่อยแหกปากเท่าไหร่อะไรอย่างนี้
อ๋อ
อ๋ออุ้ย
อ้าวจบเลยที่นี่ จัก
อ้าว
มาว่าพระภาคกลางแหกปากออกไปแล้ว
มาว่าพระแหกปากอีกแล้วแม่
พูดเล่น
ครับ
เอาแม่ยายรับไม่เด้อสีโฮแบบจินตลาเด้อ
เอางั้นปล่อยเลยปล่อยเลยครับ
เอาละ เออ
พูดเสียงดังคือกัน
สู้เขาไหมสู้ไหม
อ่ะ
อ่ะเอาอย่างนี้ ทางอีสานโหปั๊บโยมหิ้ว
ครับ
ไทยโหปั๊บโยมหิ้วดูที่ใครจะดังกว่ากัน
อ๋อกะจะแข่งกันสลับกันเลยว่างั้น
อ่า
อ้ายสลับเลย
ใครเป็นกรรมการ
ผมนี่ไง ผมนั่งกลางนี่ไง
ไม่เอาเปรียบเลยเนาะแหมผมเป็นกรรมการ คือจะให้สลับโผวันเนี้ย
จะลองดูว่าไทยกับอีสานมันจะไพเราะเพราะพริ้งขนาดไหน
โยมใครจะรับดังกว่ากัน
ดังกว่ากัน
เอาโยม
อ่ะ
พอ
อีสานก่อน
เอาอีสาน
เอาไทยก่อนสิมีสององค์นะสองลุมหนึ่งเลย เอาก่อน
ก็เขาเป็นกรรมการ
ผมเป็นกรรมการ
เอาเหรอ
เอออ่ะ
ให้ไทยก่อนจะให้เกียรติภาษา
อ่าอ่ะ
เพราะผมเรียนภาษาไทย
ครับ
อ่ะไทยไทยโหยมนะยมยมยมรับนะเออรับดูที่ใครจะรับดังกว่ากัน
ให้ เกียรติไทย
แม่ครัวเด้อแม่ครัว
ทำไม
ถ้าคนไหนแม่ครัวที่ให้รับโห่ดังๆกับลูกพระภาคกลางเด้อ
เอาละแบ่งกันแล้วทีนี้
เดี๋ยวให้หกตัวหกตัว
อะไรหกตัว
เอ้าก็ให้รางวัลที่หนึ่งไงหกตัวนะ
อ๋อนึกว่าลูกไก่อย่างเขา <laughs> สิบตัว
ไม่เอาแล้วซ้ำทางเขาแล้ววะ
เอออ๋อหกตัว
พร้อมแล้ว
อ้าวเตรียมตัว
โยมคนไหนที่นั่งนิ่งๆก็ขยับเตรียมให้ลมมันเข้าไปอยู่ในปอด
เออ
เพื่อจะได้รับโหพระคุณเจ้า แม้จะเปิดออกโยม ไม่ต้องกลัวดอกไม่มีดอกโควิดอะเราสี่ตัวห้าตัวฉีดยามาหมดแล้ว
อ้าวอย่าว่าตัวสิ
ไม้ไม้ที่เราจับกันเนี่ย
โอ้ไม่เหรอไม่
ครับ
แล้วไป
อ่ะพร้อมนะ
อ่ะโหโหอ่ะ
โห
เสียงสูงเนาะไม่ใหญ่
โห โห โห
อุ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันดิเพราะจริงๆเลยอ่ะอุ้ยทำไม
สาธุ
ย่องกันเข้าไป
ไทยเพราะจริงอ่ะ
โอ้สาธุสาธุ
เพราะจริงอ่ะอาจารย์เอา
เสียงไหนนะเมื่อกี้เลย
ไม่ต้อง
เอาใหม่สิจะฮ้องจะร้องตามเลยเสียงห้องน้ำกลนเลยไหม
ไม่เสียงไทยไปแล้ว เสียงไทยไปแล้วอ่ะ
จะไปจะมาเอาเสียงผมทำไมเรา
เอาทำไว้เถอะแล้วใครจะ
อ่ะ นี่เอาเสียงอีสานนะโยมนะใครไม่ชอบก็ไม่ต้องรับนะ
เออ ฟังนะอีสานจะว่าอย่างนี้เด้อ โฮ โฮ โฮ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 
โห
โอ้ยโห
เขาเรียกว่าเสียงใหญ่
โหคิดจะหนีวะ
โหประหยัดหน้าดูเลยอะ
ประหยัดเหลือเกิน
เอาความใหญ่ข่มไปเลย
เหรอโอ้ย
ไม่เอาหรอกเสียงเล็กๆนะกลัว
เออ เออเป็นอันว่าเสียงรับเสียงโห่เนี่ยเขาบอกว่าอะไรที่ชนะปั๊บจะมีการเสียงโห่
ครับ
ครับ
เห็นไหมพอเรือแข่งกันปั๊บพอชนะเขาเป็นไง
โอ้
โห
นะพอขึ้นบ้านใหม่เป็นไงยกเสายกอะไรเป็นไง
ก็โหหิ้ว
โอ้
พองานแต่งงานเป็นไง
ก็โหหิ้ว
โอ้
พระมีเหรอ
เออ
พระไม่มีเรื่องของโยมเขา
เอาก็โยมก็โหหิ้วกันเองไงเอา
เวลาแต่งงานของโยม
ครับ
เอ้ยมาหิ้วเลยเขาอยากไง
เออก็เคย
แม่เด็ก
มาด้วยกันเด้อ เดี๋ยวก็ให้กลับกับภาคอีสานนี่เลย
เดี๋ยวจะย้ายสำนักไปอยู่ชุมแพนะ
อ่า
เดี๋ยว
เราอยู่กลางได้เปรียบเราเข้าข้างไหนก็ได้อะ
เออ
เออใช่ไหมเออ
ครับ
นี่คือการชัยชนะ
ครับ
คือได้รับเสียงโห่ตรงนี้เรียกว่าเสียงชัยชนะเมื่อกี้เป็นเสียงมงคลแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะอะไรชนะคือเป็นเสียงรับหิ้วหิ้วเพื่อให้กับปู่ย่าตายายเราเข้ามา
ครับ ครับ
เข้ามาเพื่อที่จะอวยชัยให้พรกับเนี่ยพ่อนาคลูกทั้งหลาย
มารับบุญรับกุศลด้วย
ครับ
ครับคราวนี้เราจะมอบหน้าที่ให้กับทางอาจารย์สุริยันนั้น
ครับ
มาเป็นพรทางภาค อีสานบ้าง
เอ
นะสลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ
อ สลับกันไปเออ
ครับอันนี้มนต์เลยครับอาจารย์ครับ
หมดเลย
อ้าว
เพราะเนาะ
ยัง
ยัง
ชมไว้ก่อน
เดี๋ยวนั่งไม่ก่อน
เรา สรุปแล้วจะอยู่ข้างไหนกันแน่
นั่งนั่งใหม่ก่อน เป็นพรใช่ไหม แต่ว่าภาคอีสานผมนะ จะกล่าวให้ดวงวิญญาณเข้ามารับรู้
ครับ
มาอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลของโยมที่ทำวันนี้ก่อน
ครับ
เออขออนุญาตก่อนแป๊บหนึ่งนะ
แป๊บเดียวนะ
เออแป๊บเดียวสองชั่วโมง
ครับนิมนต์
อ่ะสองชั่วโมง
เออเอา
อันนิมนต์ครับ
อีแม่เด้อบัดนี้ก็สิได้เรียกดวงจิตวิญญาณจักหน่อย เออเพื่อให้เพื่อนมาร่วมอนุโมทนาบุญกุศลนำพ่อญาติแม่โยมผู้เป็นเจ้าภาพจังอีแม่วังหันเพิ่นก็อาราธนาอัญเชิญเทวบุตรเทวดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินมาแล้วบัดนี้ภาคอีสานก็สิได้เรียกดวงวิญญาณจักหน่อยขอไล่น้ำไล่สื่อจักหน่อย เอาตั้งจิตตั้งใจเด้อที่นี่ผู้เป็นเจ้าภาพอยากร่วมกินร่วมทาน ร่วม แถมสมภาร ให้พระคุณเจ้าเพื่อเป็นอานิสงส์เป็นบุญให้กับผู้วายชน เพิ่นก็สิว่า ได้ เงินได้ทอง ได้ ทรัพย์สมบัติน้ำโลกน้ำหลาน แล้วเพิ่นก็สินำไป สื่อทางปองสวรรค์ ขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่งหลังจากบุญแล้วว่าสั่นเพิ่นว่าไม่ใหญ่ความเสื่อเพราะฉะนั้น เรียนเชิญญาติโยมอีแม่ผู้เป็นเจ้าภาพเด้อที่เพิ่นได้กล่าวไล่น้ำไล่สื่อไปแล้ว ร่วมบุญร่วมกุศลกันเด้อบัดนี้เด้อ จะผัดนี่ผัดหน้ามีท่าสู้จะผัดเพี้ยนมฤตยูหาได้ไหมกองทัพของพญามัจจุราชกาดเกรียงไกร ใครจะสู้นั้นได้ไม่มีเลย นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ บั เน นะ ขอเชิญ ดวงวิญญาณท่าน ผู้จาก ท่านลำบากยากเย็นเป็นชนาย ลูกและหลานยังเป็นห่วงและอาลัย ท่านจากไป ใจหงุดหงิดคิดอาวรณ์ ดวงวิญญาณจงเฮหันคืนมา ก่อน มารับพรอันพระคุณบุญกุศล จงย้อนกลับรับส่วนบุญเป็นทุนตน ลูกทุกคน ญาติทุกคนยังเป็นห่วง ดวง วิญญาณ ในตอนนี้ขอเชิญดวงวิญญาณคุณแม่สมศรีคำลังสี ตาสิงยายสิงไม้ทองลุงน้อยไม้นอกป้ามณีหานชนะ ปูโล ยาสีดาคำลังสี ยานางน้อยเบ้านอกคอยนี่แล้ว ผู้ที่ตายไปแล้วนั้นจงฟังเอ่ยสำเนียง นี่คือเสียงโฆษณา จากพระอาจารย์สุริยัน จงจำความน้อเอาไว้ อย่าฟังเฉยดอกเป้าแรงให้จำไว้ ทุกประการเด่นน้อง เมื่อนี้คุณโยมเจ้าภาพทุกท่าน ในปะลำแห่งนี้อยู่ทั้งบ้านพากันก่อกองกุศลใหญ่ มีฝูงชนมาในงานมากมายขันหมายรวม ได้นิมนต์เจ้าหัวลานจารย์สุริยันพร้อมคณะ พระครูเฉลาโฟโต ทั้งบ้านนี้ โอ้ย แสดงแล้วประสงค์ตั้งดอกซอยงาน ท่านได้ยินเสียงนี้แล้วให้รีบด่วนว่าไม่เพียง นะนี่คือเสียงโฆษณาเป่าเตือนอยู่ทั้งใต้ ดวงวิญญาณ ท่านที่กล่าวนำไปแล้วนี้อยู่ทั้งเทิงหรือทั้งใต้ ได้ยินเสียงประกาศเป่า เพิ่นมาแล้วเด้อดวงวิญญาณเอ้ยเพิ่นมาเตรียมสมภารแล้ว
อ๋อ แม่
สาธุอีพ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ดู ดวงวิญญาณดีจังเลยสงสารพ่อใหญ่เลย
พ่อใหญ่สิทธิ์พ่อใหญ่สิทธิ์
ดวงวิญญาณได้รับบุญเมื่อนี้พอเสียเพิ่นมาเทมสมภารตั้งร้อยหนึ่งอีกจักหน่อยซุ้มไม่ออกนั่งอยู่นี่กะสิลูกมาใส่ผู้ละร้อย น้องไม่ใหญ่เนาะเอาบุญใส่เจ้าของน้ำเด้อปีใหม่มันบอกอาจารย์
อ๋อปีใหม่จะได้ได้บุญเยอะๆ
จ้า
เออ
เอิงดวงวิญญาณสิอยู่เทิงหรืออยู่ใต้ได้ยินเสียงประกาศเป่า นะขอให้รีบดอกฟังเป่ามาไว้ทอนดอกเลนไว้ นะญาติพี่น้องต่างกะตั้งท่าไว้ อันนี้แม่อะไรเนี่ยก็อ้ายยังไง
น้ำพริก น้ำพริกน้ำพริกโบราณ
เออ
อ๋อน้ำ
ร้านน้ำพริกโบราณ
ร้านน้ำพริกนี่ไงน้ำพริกโบราณตา
โอ้ เออโบราณตาแม่ทอง
แม่ทอง
ก็มาแล้วหนึ่งร้อยบาท
เออให้กลับไปหนึ่งล้านบาท
เออ สาธุรางวัลที่หนึ่งเลยนะน่ะ
อยากอยากได้สองล้านเอามาอีกร้อยหนึ่ง
สมชาติชื่อ
เออคุณสมชาติ
ช่างหยอก
เออขอให้รางวัลที่หนึ่งก็ให้สมดังใจปองนะถ้าได้เยอะก็แบ่งอาจารย์บ้างจะไปสร้างศาลา
เข็ม
โอ้
เออในตอนนี้ญาติพี่น้องตั้งกะตั้งท่าไว้ ก็เป็นห่วงคณิงหา จึงให้ตัวอาตมา เอินเทียนทะเลงตาน แม้นเดินทางคนละเส้น
เดี๋ยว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 
บ่เห็นกันก็แล้วแต่
เหรอ
จานเอ้ยจาน
ว่าไง
จาน ดูลูกศิษย์มาใส่ย่ามมัน
เนี่ยเดี๋ยวโยม เอาไว้เอาเอาใส่ใส่
ทำไมไปใส่ไหน
นี่ใส่อยู่มันก็โถนอยู่อะ
ตายแล้วไม่ใช่เมาเหรอเนี่ย
โอ้โห สาธุ
ดูเลขสิ
สี่หนึ่ง สี่อ่าเลขสวยด้วยสี่หนึ่งสี่เดี๋ยวเออ
โอ้ใส่โป๊ะ เนี่ยเนี่ยเขาก็ให้ใส่ตรงนี้เนี่ยโยมเนี่ย
ย่ามวางตั้งสี่ห้าใบจักแล้วปากกระใส่กระโถน
เอา เอาอย่างนี้โยมจำไว้นะเลขสี่หนึ่งสี่นะเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมเสียสละเก็บใส่ย่ามผมเนาะ
อืม สี่หนึ่งสี่เออนิมนต์เลย
เอาผมเสียสละแล้วเนี่ย
สาธุ
เจ้าของเข้าใจเล่นนะวะ
อ้าว จึงให้โตอัตมังก้าวเตือนทะเลงตัน แม้เดินทางคนละเส้นบ่เห็นกันก็แล้วแต่ ความเป็นพ่อเป็นแม่ความเป็นลูกและเต้าความเป็นพี่และน้องบ่มีใดบินสลาย เมื่อเจ้าตายไปแล้วนั้นต่างกะทุกอกกระดีมีแต่โศกะมองห่วงคะนิ่งเนื้อมือ พร้อม ญาติพี่น้องยังหักหอมอยู่คือเขาบ่มีเบาบางโอกาสปรารถนาอยากพบพอได้เห็นหน้าอยู่เสมอ ว่ามา ดวงวิญญาณคุณพ่อคุณแม่ผู้กล่าวน้ำเลี้ยวนี้นั้น
อาจารย์ น้องน้ำพริกและแก้วราณีชอบรำบวงสรวง
โอ้ ยาเศร้าโศกโศกาเด น้อง
ถวายหลวงตาถวายหลวงตา
มาเอาบุญเอากุศล เอาปัจจัยนำพ่อแม่พี่น้องเพิ่นยืนโมทนา อีน้อง
นั่นน่ะ
อีหลาหน่อยก็มา
น้องน้ำพริกน้องน้ำพริก
สาธุน้องน้ำพริก
อ๋อน้องน้ำพริกโอ้โห
ผลิตน้ำพริกเลยชื่อน้ำพริก
อ๋อ
โอ้ชื่อ
น้อง
เรียก
น้ำพริก
น้ำพริก
คุณยายให้ถูกหน่อยคุณยายชื่อเทาทอง
เลย
เทาทองเนาะ
ไม่ใช่คุณยายทอง
ยายทอง
ของคุณยาย
ตาสิงยายทองอะค่ะนี่นี่นี่
ตาสิงยายทองข้างนี้
นี่อยู่ด้านนี้
เรียกชื่อผิดอีกแล้ว
ตาสิงยาย
ยายทอง
ยายทอง
สิงยายอ๋อโยมเขียนมาสิงก็สิงไง
เอาเขียนผิด
อ๋อ
อ๋อ
โยมผิดนะพา
เอาโยอันนี้โยมผิดมาหนูแก้ให้
เขียนมา
อ๋อ
แก้ให้
ยายทอง
เออตาสิงยายสิงเออเดี๋ยวก็เหมือนช้างอะ
แม่ทองรอก่อนนะ
ช้างข้างขวดอะสองตัวเห็นไหม
เดี๋ยว แม่ทองรอก่อนเดี๋ยวลูกลูกจะเรียกใหม่
เออ
เอาน้ำพริกมา
แล้วโยมลูกโยมโยมลูกอะไรเนี่ย
อริสราอันนี้ชื่อน้ำพริก
ชื่อ
น้องน้ำพริก
อลิสาและน้องน้ำพริกมา
เออ
ถวายปัจจัยให้หลวงพ่อ
สาธุโอ้โห
แล้วก็อุทิศแปรสภาพไปให้ยาย
เอ ออ่ะเอา
องค์ที่สองลูกองค์แล้วก็องค์นั้นด้วยหรือเอาไม่เอา
นี่อ่ะ
<laughs> รับปัจจัยไหมเห็นสีผ้าเป็นดำๆกลัวไม่รับปัจจัย
ไม่ ไม่ปัจจัยทั้งหมดโยมไม่ต้องห่วงนะฉันไม่ได้ไปไหนนะ ฮะฉันไม่ได้ไปไหนนะครับ
ใส่เอาไปไหน
ไปใช้ดิ
โอ้สาธุ นั่นแหละที่โยมต้องการ เอิงคุณแม่ยายทอง ผู้ที่ตายไปแล้วนั้น ให้มาลาบดอกเอาสา มือนี่น้องน้ำพีพร้อมด้วยญาติพี่น้องเด็ดท่านไปให้เป็นปัจจัยหนึ่งพันบาทอีเมเอ้ย ส่วนที่เรียกไปแล้วนั้นเพื่อนได้รับก่อนแล้ว แต่ว่าอีเมนี่บ่ได้เอื้อนจักเทียนี่มีแต่สิงกับสิงบ่มีท่องจักเทีย
เว้ย เว้ยไปทำไมตาสิงกับยายทอง
เออ ทีนี้เรียกแล้วสุดใจแล้ว
เรียกบ่อยอยากไปอยู่เขาไง
ทำไมไม่อยากไปอยู่หรอก ที่อยากที่อยากเรียกบ่อยๆก็อยากให้โยมมาใส่อีกสักหนึ่งพันนะ
แม่ อ๋อ
จะเป็นคู่กันพอดี
เออแม่น้องน้ำพริกที่เขาเข้าใจนะแนะนำเนาะ
เออเข้าใจแนะนำ
ครับ
เออเดินไปแล้วก็บอกแม่มาบ่อยๆก็ได้
เออ
ประธานบริษัท
เป็นประธานบริษัทด้วยใช่ไหม
น้องน้ำพริก
เออสาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองนะโยมนะ
สาธุ สาธุ
เออเจริญรุ่งเรืองเจริญเจริญกินบ่ไหวใส่บ่เบิดในปัจจุบันและอนาคตการเบื้องหน้านนเทินยังบ่จบเด้สิเอื้อนอีกอยู่
นั่น
เอาเหรอ
นั่น แม่นึกว่าจบแล้ว
ไม่ คราวหน้าไม่นิมนต์ก็ได้นะเพราะว่ากินเวลาคนเดียวเหลือเกิน
ไม่ได้นี่รู้ไหมผมได้พักอ่ะ
เออได้พักดีนะพอพอผมขึ้นนะใบพันมาเลยโยมเนี่ยโยมประธานเขาให้มาเลยเขาพอใจใช่ไหมโยม
นิมนต์ครับ อ๋อพระ จะมาคุยอวดว่าภาคอีสานร้องเรียกมาได้ได้แบงค์พัน
เอาอย่างนี้
เออ
ภาคกลางมาจะมีปัญญาร้องเรียกได้บ้างไหม
เออจะมีปัญญาไหมล่ะ
เอาละ
เอานิมนต์นิมนต์
เอาละอ่ะ
เออเอา
นิมนต์
อ่ะ
เดี๋ยวจะรอดูนะ
นิมนต์เนาะ น้องน้ำพริกเอ้ยชวนแม่เข้าไปในบ้านใหม่อีกสักรอบลูกไป
เออ
จะได้ไม่อายภาคอีสานไปลูกไป
โอ้ยมามา ขอให้มาจุฬาเจ้า นั่นเฝ้า สั่งดอกมาเปียงดินน้อง ยากักขังดวงเหนียวไว้มันสิทวงเวลาการ ญาติทุกคนได้ทำทานไปหาถูกของโบราณเลว นะบ่เสียได้ดอกอย่างเลวคิดฮอดลายเอานี้ เมสมศรีคำลังสีตาสิ่งใหญ่ท้องใหญ่ท้องลุงน้อยไม่ท้องป้ามานีหานชนะ ไม่นอก
หมายนอก
เอาอีกแล้ว
ตาอันนี้โยมเขียนถูกอยู่แต่ว่าพระอ่านผิด
เอางั้นก็หักไปสักห้าร้อย
พอดีเลย
หมายนอกหมายทอง
พอดีเสมอกันไม่มีใครผิดฟาว
อ๋อ
เออลุงน้อยไม่นอกป่ามานี้หันชนะ โปโล ยาสีดาคำลังสี ยานังน้อยเบานอกค่อยนี่ เพื่อนได้ทำท่านให้ถูกของโบราณเลว บ่เสียได้ดอกยังเลวคิดหอดลายเอานี้ หากได้ยินเสียงเอินให้เฝ้ามาทันทีมวลหมู่ญาติน้องพี่น้องกะสันอูดอกหวังลาย แม้นว่าต้นเจ้านั้นสิรังเกียจเคียดแค้นให้แก่ไผกะตามยาเด้อเมียเด้อเด้อพ่อเด้อขอให้ลืมดอกมันสายกเอาหูดอกเสียให้ อย่าได้เก็บดอกเอาไว้เรื่องหลังๆข้างก่อนเอ้ยเก่าสั่งผู้ใดก็ให้พรเครียดให้ไผก็ให้ทิมอย่าเก็บไว้ดอกใส่ใจ ว่ามันเด้อ ขอจงยกโทษให้อย่าถือโกรธพอ นิดเพื่อนคิดฮอดทุกวันคืนได้จมหาทุกเล่นเศร้า ผู้อยู่ดอกว่าผู้ใดสิบอกเปิ้นขึ้นมานั่งฟังธรรมขึ้นมาทำกองบุญดอกดังเฮาวันนี้ตายเป็นผีหนีไปแล้วขอให้ดวงวิญญาณมารับรู้ดอกนั้น เน่พวกลูกหลานพ่อแม่อยู่บ้านทำบุญสร้างดอกสงหา มีทั้งเสื้อและผ้าเครื่องนุ่งของกีฬามีอาหารบางข้าวคู่สู่แนวเพื่อนเตรียมไว้ หรือเจ้ามาบ่ทันใดใส่นี่เก่าบ่ทันบางบุญจงเป็นหนทางซอยสู้น้ำอยู่ ดวงวิญญาณมารับรู้ว่าลูกหลานสิบวชให้ โอ้ยจะลงไว้ศาสนาสูงส่ง สาธุเด้อขอให้สมประสงค์ บุญกุศลก็ให้ได้ อย่าไม่มา นะ ให้ห้องเมืองเจริญขึ้น พอแม่ สาธุนะเตือนวิญญาณเรียกวิญญาณให้มาอนุโมทนาสาธุแล้วจากนี้ไปเพื่อนมาแล้วจะได้รับพรจากพระอาจารย์ภานุวัฒน์และก็พระอาจารย์ดีเจ อานิมนต์ขน่อย
เจริญพร